นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮียบอยด้วยละกันพรุ่ง
พี่บอยพี่หนวดพี่หนวด
ถูกพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีงานนะคะ วันที่ 6 ก็เดี๋ยวไปเจอกันได้
ค่ะ
กับติ่งอย่างเขานะคะปิดท้ายนี่ แฟนเขาอีกคนพี่เวีย
พี่เวีย
มีลายเซ็นด้วยเดี๋ยวเอามาแจกวันธรรมดาแล้วกันนะคะ
สกลวาส อีกนิดนึงได้ไหมน่ะ
นี่
อีกนิดนึงได้ไหมซูม
พร้อม
เขา
หน่อย
ลายเซ็น
ถ่ายแบบนี้
เอาดูข้าง
เลย
ถ่ายแบบนี้ตลอดนะ
ล่างหน่อยขอดูข้างล่างหน่อยอ๋อ
แฟนคลับพี่เวียเขาแบบว่า เรียกร้องกันมา
อ่า
1 2 3เดี๋ยวโดนด่าตุ้มนะคะ พี่เวียก็หยิบมาให้ดูนะคะใจแฟนคลับหลายคนที่อยากจะติดตามดูค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายล่ารักสุดขอบฟ้ากับมินพิชยาอยู่นะคะ ก็เป็นละครที่แฟนคลับเรียกร้องกันมาค่ะนี้เจอที่งานโกโปรค่ะที่มีข่าวบอกว่าพาซ้อนคือเป็นแก๊ง
อืม
chopper ไปที่ไหนก็พาผู้หญิงซ้อน
อ่ะ ก็ได้
สอน
ผู้
เข้า
ตลอด
หญิงเรา
โรงแรมตลอดตัวนี้โรงแรมต้องติดกล้องวงจรปิดดูดาราแล้วนะคะ
อ่า
เออ
ตั้งแต่พี่บอยปกรณ์มาเนี่ยค่ะ
เขากำลังจะทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบมอไซค์ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆนี้ที่งาน
ใช่ไทยอัม
ใช่ไทยอ้ำนี่คือมอไซค์ไม่ใช่ชื่อไหนนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็พิงกี้ละกันเอาใจพี่พรเป็นพิงกี้รวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลงานแล้วก็ละครคุ้มนางครวนค่ะ ก็เดี๋ยวใครจะได้ติดตามดูกันอีกทีละกัน เพราะว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่หลายคนรอคอยดูอยู่
จะน่ากลัวไหมเรื่องเนี้ยเพราะว่าเป็นผีใช่ไหม
น่ากลัวน่ากลัวเพราะเปิดตัวอย่างให้ดูแล้ว
อ๋อ
เขามี CG อลังการมากนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้นปีหน้าเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะคะเอาว่าเราปิดท้ายไปกับพี่เวียแล้วก็พิงกี้ละกันนะคะส่วนรายการต่อไปรายการ
ค่ะ จ้ะ เช้าสายบันเทิ
เช้าสายบันเทิง
ง
ตามติดกันต่อกับพี่ปุ๋ยนะคะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย
ใช่ต้องรอติดตามว่าใครนะคะ
ค่ะส่วนพวกเรารายการ
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ 7 โมงเช้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพี่เวียค่ะ มีข่าวลงหนังสือนิดนึงว่ามีพระเอกนักบิด เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็จะมีสาวกลับมานอนที่ห้องด้วยเขาก็เลยตีว่าเป็นเรา
นะฮะ ก็คือ ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่า คือพวกเราไปกันเป็นกลุ่มแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไปทำเพื่อสังคมและส่วนใหญ่ เวลาเราขี่ไปเนี่ยอย่างล่าสุดผมก็ไปที่สิงห์บุรี ก็จะไปแบบหาของหาตังค์ไปให้แบบช่วยๆน้องๆเขาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วไปกันก็เป็นแบบไปกันเป็นครอบครัวมากกว่า ไม่ได้แบบเป็นพวกสิงห์นักบิดอะไรแบบ
เออ
อะไรขนาดนั้นนะครับ
เออเวลาเราไปไหนอย่างเงี้ยแบบสาวๆเขาแบบมากรี๊ดกราร์ดอะไรเราเยอะไหม
จริงๆไม่ค่อยนะเพราะว่าจริงๆเราไปเนี่ยเราชอบไปพักเป็นส่วนตัวมากกว่า แล้วก็เราก็จองที่พักแบบเป็น private อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เคยมีใช่ไหมครับที่ประมาณว่าใครมาเสนออะไร
ไม่เคยมีเลยครับ ในกรุงเทพยังไม่มีเลยครับ อย่าเอาเป็นที่อื่นเลยครับ
ไม่เคยบิดไปเที่ยวตามผับต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้มี
ไม่มีเลยครับเราเน้นแบบแค่เราขี่ไปแล้วก็แบบสนุกแล้วอ่ะเราเน้นเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางมากกว่า คือปลายทางเราขอนั่งคุยกันแบบที่พักสบายๆจะแบบไม่ค่อยชอบเที่ยวต่ออะไรเงี้ยเพราะมันก็เหนื่อยนะ
เสียใจไหมครับเวียพอเขาเขียนว่าสิงห์นักบิดอะไรอย่างเงี้ยคนก็มุ่งมาเป็นเรา
อ๋อไม่หรอกครับคือตอนนี้ภาพคือ อีกอย่างคือผมกำลังจะเป็น dealer ด้วยอะไรเงี้ยภาพในเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ผมค่อนข้างชัดไงแค่นั้นเอง ไม่หรอกครับก็ช่วงนี้ก็คนให้ความสนใจเยอะ ก็ดีใจครับก็ดีแล้วแหละ
ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ขี่มอเตอร์ไซค์
จริงไม่ค่อยครับเพราะว่าจริงๆพวกเรา ไปกันเนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์กันมานานแล้วแล้วก็เราค่อนข้างเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับแล้วก็ คือไปแล้วไปก็ไปกันได้ไม่กี่วันหรอกครับเราก็ต้องกลับมาทำงานกันต่อแล้ว
มีถาม มาเกาะแกะเราบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวผมเลยครับ
กับข่าวที่ไม่ดีอย่างนี้เรากลัวไหมครับว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะเป็นผลลบทางด้านเราจะทำแบบเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ครับไม่หรอกเพราะว่าจริงๆข่าวมันก็ บางทีมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแหละก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจ
ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับ
โอเคค่ะ
ครับ
พี่เวีย
ถึงแล้วความสุข